สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ มีรถเข้ามาใหม่สต็อกเพิ่มให้นะคะ ทุกท่านได้มารับชมนะคะ ถ้าชอบถูกใจก็จับจองไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ คันนี้ลงสดใหม่นะคะ เป็นรุ่นยอดฮิตติดตลาดค่ะ เป็นหัวเมกาแคปนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้ก็จะเป็น เจ โอ เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ แรงเทอร์โบคอมมอนเรล ห้า สูบนั่นเอง มาเป็นหัวลากคัสซีนอกนะคะ อ่า งานดูงานอ่าหลักๆของเก่าเก็บญี่ปุ่นเราก็จะดูหัวเครื่องและก็คัสซีนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยคันนี้นะคะ คัดมาให้ลูกค้าสวยๆนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนนะคะ ถ้าท่านไหนมองหาอยู่มาดูคันนี้ได้นะคะ สวยมากๆค่ะ หัวเดิมจากญี่ปุ่นคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นหัวสีขาวค่ะ สวยมากนะคะ อะไหล่โครเมียมติดตัวรถมาก็จะมีแก้มแล้วก็ซี่หน้ากระจังนะคะ กันชนนะคะ ที่ติดตัวรถมาเราถอดไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาทำสีเสร็จเราค่อยประกอบให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้า รถสวยมากนะคะ เข้าสดใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นเมกาหัวแคปนะคะ ลูกค้าหัวมีที่นอนนั่นเอง ไปดูภายในคอนโซลของคันนี้กันบ้าง งานเก่าเก็บญี่ปุ่นค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้รื้อถอดซักล้างทำความสะอาด มาแบบไหนถ่ายให้ลูกค้าดูแบบนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือข้างบนนะคะ สะอาดมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีรอยเปื้อนนะคะสำหรับหัวรถคันนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็มารื้อประกอบเป็นเบาะหนังให้ใหม่นะคะ ถ้าท่านไหนชอบก็มาเลือกลายเบาะได้นะคะ เราก็จะหุ้มเป็นเบาะหนังให้นะคะ วี ไอ พี รองเท้าก็จะเป็นหนังให้เข้าเซ็ตกับตัวเบาะเลย ตัวนี้เป็นหัวแคป เรามาดูงานช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ ลูกค้า เต็มตลอดเส้นใหญ่เสมอตลอดเส้นนั่นเองเนาะ ยาวประมาณหกเมตรห้าสิบได้นะ คัสซีตัวนี้มายาวมากๆค่ะ ลูกค้า สวยด้วยนะคะะเดี๋ยวดูงานกัน คัสซีสวยตลอดเส้นเลย ดูข้างในนะคะ ตัวนี้ ข้างในคัสซี ยาวสวยใหญ่ตลอดเส้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็น เจ็ด อี หัวแคป สองร้อยสิบ เทอร์โบคอมมอนเรลนะคะ ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ มาดูได้นะคะ ลงสดใหม่นะคะ รับรองได้เลยนะคะ รถสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะ เราคัดมาให้อย่างดีนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ ดูข้างหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง เจ็ด อี นะคะ เจ โอ เจ็ด อี ค่ะ นี่ก็เป็นเกียร์นะคะ ตัวปั๊มเกียร์นะคะจากญี่ปุ่นยังติดสีเขียวๆนะคะ ตัวปั๊มน็อตเนาะจากญี่ปุ่นนะคะ ยังติดโค้ดนะคะ เขียวแดงอยู่เลยนะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวดูข้างล่างหัวเก๋งกันบ้างนะคะ ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ยกง่ายอยู่ค่ะ เบามากนะคะ ยกมือเดียวได้นะคะ ตัวนี้ ข้างล่างหัวเก๋งของคันนี้ค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัว เครื่องแล้วก็คัสซีนะคะ ลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่มาดูได้ สดสวยนะคะ ทดลองขับได้ที่อู่หรรษาเนาะ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องห้าสูบนะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน ยังไม่มีเจ้าของนะคะ รอเจ้าของมาจับจองไปไว้ใช้งานอยู่เนาะ รถสวยๆคันนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้โห สวยมากๆค่ะลูกค้า สวยงามมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดสภาพนอกเลย ถ้าท่านไหนที่ตามหารุ่นนี้อยู่ อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ถังลมเป็นมิเนียม ระบบลมระบบเบรกก็จะเป็นทิฟฟี่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูคัสซีอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ บอกได้เลยสวยมากรถคันนี้ค่ะ ลูกค้า เข้าใหม่นะคะ ถ้ามองหาอยู่ก็มาดูได้ คัสซีหน้าเต็มตลอดเส้นเลยคันนี้ สวยมาก ยังว่างยังโสดนะคะ ชอบถูกใจมาทดลองขับนะคะ จับจองไปไว้ใช้งานสั่งสเปค อ่า สีการตกแต่งได้ที่อู่หรรษานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อ่า ทางร้านของเรานะคะ ก็สามารถออกได้ สาม ช่องทางเนาะ เงินสด ธกส และก็ไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้า อ่า สะดวกแบบไหนโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้ลงสดใหม่นะคะ แวะมาดูได้นะ บอกได้เลยนะคะ เราคัดมาอย่างสวยนะคะ รับประกันความพึงพอใจได้เลย สวยมากๆคันนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ